สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม
เสียหมูถูกใจหลาย
ก็ มาลงคลิปนะ ที่ก็จะมาเล่นเกม Stickman นะฮะ
ขอเอา 300 400ก็อยู่เลย
เนี่ยอ๋อ ก็เริ่มดู นี่ฮะ นี่คือ ข้อความแคท เอือโอ้โหปิวเลย นี่ คือ เอาชนะได้ไงวะ คือด่านนี้มันโหดปะ นะครับผมชนะได้ไงวะเฮ้ย ไม่รู้ไม่ชนะแล้วเนี่ย <laughs> ปึ๊บ เอื้อปิวเลย โอ้โห มาดิ นะครับผมจะตัดคลิปแล้วกันนะเมื่อกี้ก็มีเสียงรบกวนนิดหน่อย ตัดคลิปแป๊บนึงนะโอเค ขอโทษนะครับที่ตัดคลิปนะ มันมีเสียงรบกวน ครับมา ต้องขอโทษ ทุกคลิปนะครับผม เอาล่ะมาเริ่มกันต่อเลย คราวนี้ได้ดูยาวแน่นอนเฮ้ยไอ้นี่เนี่ยอัพปิว ท่านผู้ชมก็บอกว่าให้เปลี่ยนอาวุธหน่อยเถอะอยากดูอาวุธใหม่แล้ว โอเคได้เลยครับจัดให้ครับ แล้วก็มีเสียงรบกวนอีกแล้วนะครับผม ต้องขออภัยด้วยนะ เกือบตาย เอาชนะได้ไงวะเนี่ย โคตรโกงเลยครับท่านผู้ชม